ในเงาของความผิดพลาด ความยุติธรรมที่แท้จริง อาจไม่ใช่การลงโทษ แต่อาจเป็นการปลดปล่อย ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง เขาแบกรับความแค้นไว้นานแสนนาน ความแค้นที่มีต่อคนที่ทำร้ายเขา คนที่พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตเขา วันแล้ววันเล่า เขาจมอยู่กับความขมขื่น หมกมุ่นอยู่กับการแก้แค้น จนกระทั่ง เขาลืมไปแล้วว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร เขาติดตามข่าวสารของศัตรูอย่างใกล้ชิด เฝ้ารอวันที่ศัตรูจะล้มลง พบเจอกับความทุกข์ทรมาน แต่ยิ่งศัตรูมีความสุขมากเท่าไหร่ ความทุกข์ของเขาก็ยิ่งทวีคูณ เขาเหมือนถูกล่ามโซ่ตรวนไว้กับอดีต ไม่สามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้เลย คืนหนึ่ง เขานอนไม่หลับ กระสับกระส่ายด้วยความโกรธ เขาลุกขึ้นมาเดินเล่นในสวนยามดึก แสงจันทร์ส่องกระทบใบไม้ที่ร่วงหล่นลงพื้น เหมือนกระซิบกระซาบบางอย่างกับเขา เขาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองขึ้นไปยังกิ่งก้านที่แผ่ขยายออกไป ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกระซิบข้างหูว่า การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง เขาตกใจหันซ้ายหันขวา แต่ก็ไม่พบใคร เขาคิดว่าตัวเองคงหูแว่วไปเอง แต่ประโยคนั้นกลับดังก้องอยู่ในหัวของเขาซ้ำๆ การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง เขาเริ่มคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เขาพบว่าการแบกรับความแค้นไว้ไม่ได้ทำร้ายศัตรูของเขา เท่ากับการทำร้ายตัวเอง เขาจมอยู่กับความทุกข์ ความโกรธ ความเกลียดชัง จนลืมไปว่าชีวิตยังมีสิ่งสวยงามอื่นๆ อีกมากมาย เขาตัดสินใจที่จะลองให้อภัย แม้ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญก็ตาม เขาเริ่มจากการปล่อยวางความโกรธ ความเกลียดชังทีละเล็กทีละน้อย เขาพยายามทำความเข้าใจถึงเหตุผลที่ทำให้อีกฝ่ายทำเช่นนั้น แม้ว่าเขาจะไม่เห็นด้วยกับกระทำนั้นก็ตาม มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและยากลำบาก แต่ในที่สุดเขาก็ทำได้ เขาสามารถให้อภัยศัตรูของเขาได้อย่างหมดใจ และในขณะนั้นเอง เขาก็รู้สึกเหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามเขาไว้หลุดออกไป เขาเป็นอิสระ เขาได้รับการปลดปล่อย เขาได้เรียนรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่การยกโทษให้กับการกระทำของอีกฝ่าย แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ทรมาน การให้อภัยคือการมอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับตัวเอง บางครั้งเราอาจคิดว่าการให้อภัยคือการปล่อยให้คนที่ทำร้ายเราหลุดพ้นจากความผิด แต่จริงๆ แล้วการให้อภัยคือการปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระต่างหาก คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีใครบางคนในชีวิตที่คุณไม่สามารถให้อภัยได้ คุณเคยคิดไหมว่าความแค้นนั้นกำลังกัดกินชีวิตของคุณอยู่ ลองถามตัวเองดูสิว่าคุณพร้อมที่จะปลดปล่อยตัวเองหรือยัง ลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วคิดถึงคนที่คุณไม่สามารถให้อภัยได้ มองลึกลงไปในจิตใจของคุณ แล้วถามตัวเองว่า คุณยังอยากแบกรับความแค้นนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้ว คุณจะพบคำตอบ และผมหวังว่าคำตอบนั้นจะนำพาคุณไปสู่การปลดปล่อยที่แท้จริง หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้สัมผัสใจคุณ อย่าลืมกดติดตามนะครับ บางทีเรื่องราวครั้งหน้าอาจเป็นเรื่องราวที่คุณกำลังรอคอยอยู่